สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลสำคัญจากแหล่งข่าวที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญเลยคือสถานการณ์ของ KTM ครับ หลังจากการทดสอบ MotoGP ครั้งสุดท้ายของฤดูกาลที่มิซาโนเมื่อวันจันทร์ที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานี้เอง
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ การทดสอบหลังจบ race เนี่ยมันสำคัญเสมอนะคะ แต่ว่าสำหรับ KTM ครั้งนี้ เออมันมีความหมายเป็นพิเศษจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเพิ่งผ่านสุดสัปดาห์ที่ต้องเรียกว่าเป็นฝันร้ายเลยก็ได้ มาแบบสดๆ ร้อน
โอ้โห คำว่าฝันร้ายนี่ผมว่าไม่เกินจริงเลยนะ กับปัญหาที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดซ้ำซาก คือเรื่องโซ่ขาดนะครับ เกิดขึ้นถึง สาม ครั้ง
ๆ ใช่ค่ะ สาม ครั้งเลย
แบรดบินเดอร์โดนไป สอง ครั้งแล้วที่แบบพีคสุดๆ คือเปโดร อคอสตาที่กำลังขี่ดีๆ ลุ้นโพเดียมอยู่อันดับ สี่ เลยนะ แล้วโซ่มาขาดเอาดื้อๆ
โหใช่ให้
ภาพที่เขาแสดงอาการแบบหัวเสียใส่รถ อาร์ สี่สิบหก ตอนนั้นน่ะมันบอกอะไรได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันคือความผิดหวังแบบสุดขีดจริง ๆ เพราะงั้นการทดสอบในวันจันทร์เนี่ยเลยเหมือนเป็นโอกาสสำคัญให้ KTM ได้เอ่อได้พักหายใจก่อนจัดทัพกันใหม่ แล้วก็ผลักดันโปรเจกต์ไปข้างหน้าเพื่อกู้สถานการณ์
แล้วผลลัพธ์ที่ออกมานี่สิครับ มันมันดังกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะ
ดังมากค่ะ
เพราะว่าเปโดร อโกสตากดเวลาเร็วที่สุดในการทดสอบไปเลย ด้วยเวลา หนึ่ง นาที สามสิบจุดสามเจ็ดสี่ วินาที นี่เหมือนเป็นการแบบตอบโต้เสียงวิจารณ์ดัง ๆ เลยว่าพวกเขากำลังจะกลับมาแล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ การทดสอบนี้เลยไม่ใช่แค่เรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเรื่องโซ่ขาดเท่านั้นนะคะ แต่มันคือการฟื้นฟูจิตใจด้วย แล้วก็วางแผนสำหรับสนามนอกยุโรป หรือที่เรียกว่า Flyways ที่รออยู่ข้างหน้า
อ่า ใช่ใช่มีญี่ปุ่น อินโดนีเซีย ออสเตรเลีย มาเลเซีย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังเป็นการเก็บข้อมูลสำคัญมาก ๆสำหรับโปรเจกต์รถแข่งปี สองพันยี่สิบหก ของเขาด้วยค่ะ
เอาละครับ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยว่าการทดสอบที่มิซาโมนี่แหละ คือจุดเปลี่ยนสำคัญจริงไหม ที่อาจจะผลักดันให้ KTM ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงแชมป์ MotoGP แบบเต็มตัวได้แล้วหรือยัง ลองมาแกะข้อมูลจากทุกมุมกันครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มจากเสียงจากข้างในรั้วสีส้มกันก่อนเลยนะคะ
ครับ
คือหลังจากผ่านสุดสัปดาห์ที่เอ่อที่ค่อนข้างแย่เนี่ย ทีม KTM เขาแบ่งงานกันค่อนข้างชัดเจนเลยนะ เพื่อหาคำตอบ เรามาดูกันว่านักบินแต่ละคนเนี่ยเขาเจออะไรบ้างในการทดสอบ แล้วได้อะไรกลับมาบ้าง
เริ่มจากคนที่เร็วที่สุดก่อนเลยเปโดร อคอสตา พี วัน ครับ แต่ที่น่าสนใจกว่าตัวเลขเวลา คือวุฒิภาวะที่เขาแสดงออกมานะ เขาบอกชัดเลยว่าเป้าหมายจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำเวลาให้เร็วที่สุด
อืม ใช่ค่ะ
แต่คือ การปรับปรุง setup ที่ดีที่สุด เพื่อให้เร็วขึ้นในโค้งความเร็วสูงโดยเฉพาะเลยนะ เพื่อรับมือกับสนาม Flyaways ที่กำลังจะมาถึง
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าอคอสตาเขามองไปข้างหน้าแล้ว คือไม่ได้ยึดติดแค่เวลาต่อรอบที่ดีที่สุดในวันทดสอบวันเดียว แต่มุ่งแก้ปัญหาที่จะเจอในการแข่งขันจริง
แล้วเรื่องโซ่ขาดล่ะครับ เขาว่ายังไงบ้าง
อ๋อ เรื่องโซ่ขาด เขาให้สัมภาษณ์กับ เอ เอส Motor นะคะ ด้วยความมั่นใจเลยบอกว่า ไม่ควรโกรธหรอก มันไม่ควรเกิดขึ้นง่าย ๆ แบบนั้นอีกแล้ว คือแสดงว่าเขาค่อนข้างเชื่อมั่นในการแก้ไขของทีมมาก
ครับครับ เขายังบอกสื่อของ KTM เองด้วยนะว่า รู้สึกดีมากที่ได้กลับมา แล้วก็แสดงความเร็วออกมา เหมือนการปลดปล่อยความอัดอั้นออกมา
ๆ ใช่ค่ะ ปลดปล่อยเลย
แต่ในขณะที่อคอสตาเน้นเรื่อง setup การทำความเร็ว แบรดบินเดอร์ที่ทำเวลาอยู่อันดับ สิบสี่ เนี่ย มีภารกิจที่ต่างออกไปเลยนะครับ
ต่างกันชัดเจนเลยค่ะ บินเดอร์นี่รับบทบาทสำคัญเลยนะ ในการประเมินแล้วก็ทดสอบพวกฮาร์ดแวร์ชิ้นใหม่ๆ เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทดสอบเฟรมกับ swingarm ที่แตกต่างกันค่ะ ถึงแม้เวลาต่อรอบจะช้ากว่าแอคอสตาแต่feedback ของเขานี่มีค่ามหาศาลเลย
แล้ว feedback ว่ายังไงบ้างครับ
บินเดอร์ยืนยันค่ะว่าชิ้นส่วนใหม่เนี่ยช่วยให้รถมีความเสถียรมากขึ้น โดยเฉพาะในส่วนที่ต้องใช้ความเร็วสูง
อ๋อ ความเสถียรที่เพิ่มขึ้นนี่แหละสำคัญเลย การที่บินเดอร์ยืนยันแบบนี้ แม้เวลาอาจจะยังไม่ดีที่สุด แสดงว่าการพัฒนามันมาถูกทางแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วที่เขาบอกว่ารู้สึกเบากว่าเดิมด้วยล่ะครับ
ใช่ค่ะ ความเสถียรในโค้งความเร็วสูง อย่างโค้ง Curve Bone ที่มิซาโนเนี่ย เป็นจุดที่ KTM พยายามปรับปรุงมาตลอดเลยนะคะ การที่ชิ้นส่วนใหม่ช่วยได้นี่ถือเป็นก้าวสำคัญเลย แล้วก็อาจจะเป็นผลต่อเนื่องมาจากโปรเจกต์แชสซีสที่คาดกันว่าน่าจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นั่นแหละค่ะ
อ่าครับ
ที่มีเป้าหมายเรื่องการยึดเกาะ ความมั่นคง ส่วนที่บอกว่าเบากว่า อืม อาจจะมาจากการปรับปรุง aerodynamics หรือว่าช่วงล่าง ควบคู่กันไปทำให้แบบควบคุมรถได้ง่ายขึ้น ใช้แรงน้อยลง
แล้วที่สำคัญเลยบินเดอร์ยังทำหน้าที่เหมือนเอ่อพลีชีพ ทดสอบการ์ดโซ่ตัวใหม่ด้วยการจงใจขี่ทับ curb อย่างน่ารังเกียจที่โค้งหกเลยนะ
ใช่ค่ะ ตั้งใจเลย
เพื่อให้แน่ใจว่าปัญหาโซ่ขาดเนี่ยมันถูกแก้แล้วจริงๆ เขาบอก crash dot net ด้วยว่า ผมชอบทิศทางของรถใหม่นะ มันรู้สึกเสถียรแล้วก็เบากว่าเดิม นี่คือการยืนยันที่สำคัญมากเลย
ชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นการแบ่งงานกันอย่างเป็นระบบมาก ๆ แล้วฝั่งทีม Tech ทรีล่ะคะ ที่มีเอเนียบาสเตนินีกับมาเวริก บินยาเลส พวกเขามีบทบาทอะไรบ้างในการทดสอบครั้งนี้
ขณะที่ทีมโรงงานเขาเน้นแก้ปัญหาใหญ่ ๆ ทดสอบชิ้นส่วนหลักๆ ทีม Tech ทรีก็มีภารกิจสนับสนุนที่สำคัญเหมือนกันครับ บัสเตียนินีที่ทำเวลาอันดับ สิบสอง เนี่ย เขาเน้นแก้ปัญหาสะเทือนเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เจอในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ทดสอบระบบลดแรงสั่นสะเทือน กับ setup ช่วงล่างเพื่อช่วยเรื่องการเบรก
อืม แล้วผลเป็นไงคะ
ผู้จัดการทีมบอกว่าผลไม่เลวเลยนะครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
ส่วนบินยาเลสอันดับ สิบสาม เนี่ยยังอยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกายจากอาการเจ็บไหล่อยู่ครับ ก็เลยเน้นการขี่ให้ได้จำนวนรอบมากที่สุด เพื่อทดสอบสภาพร่างกายเป็นหลักเลย ยังไม่ได้เน้นทดสอบชิ้นส่วนใหม่อะไรเต็มที่
อ๋อ ก็ถือว่าใช้เวลาในสนามให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของตัวเองไปนะคะ
ใช่ครับ แล้วเราจะลืมคนนี้ไม่ได้เลยครับ ดานี่เพโดรซานักบิดทดสอบระดับตำนาน เขาก็ลงมาช่วยทดสอบ swing arm อัปเดตตัวใหม่ แล้วก็มีท่อไอเสียด้านหลังแบบใหม่ด้วย
โห ทำงานหนักเหมือนกันนะเนี่ย
แถมยังช่วยทดสอบยางพิเรลี่สำหรับปี สองพันยี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ ทำให้ภาระของนักแข่งหลักเนี่ยเบาลงไปเยอะเลย
ค่ะ แล้วมุมมองจากฝั่งผู้บริหารล่ะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้างไหม
ก็น่าสนใจครับ อากิอาโย ผู้จัดการทีมคนใหม่ บอกว่าเป็นการทดสอบที่มีประสิทธิผลนะ แต่ก็ไม่ลืมเตือนเหมือนกันว่าสภาพ track ตอนนั้นน่ะ grip มันสูงเป็นพิเศษเลย หลังจบการแข่งมันอาจจะทำให้ผลลัพธ์ดูดีเกินจริงไปนิดหน่อย ต้องรอดูในสนามจริงอีกที
อ่า ใช่ค่ะ อันนี้ก็ต้องระวัง
ส่วนเซบาสเตียนริเซ่ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิค ก็ย้ำว่าเป้าหมายคือการแก้ไขปัญหาที่เจอ แล้วก็ทดสอบเครื่องมือที่ยังไม่พร้อมสำหรับการแข่งขันด้วย เพื่อเก็บข้อมูลสำหรับปลายปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็โปรเจกต์ใหญ่ปี สองพันยี่สิบหก
สิทธิภาพมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นอิทธิพลของอากิอาโยหรือเปล่าที่เข้ามาจัดระบบอย่างที่คุณพิทเบรเลอร์เขาคาดหวังไว้ เรื่องการวางแผนทีม แล้วก็การทำงานใกล้ชิดนักแข่งอะค่ะ
มีความเป็นไปได้สูงเลยครับ การทดสอบครั้งนี้เลยไม่เพียงแต่สะท้อนความก้าวหน้าทางเทคนิคนะ แต่ยังอาจจะบ่งบอกถึงประสิทธิภาพของโครงสร้างทีมภายใต้การนำใหม่ด้วย ที่เน้นเรื่อง Spirit ของทีม แล้วก็การทำงานร่วมกันอย่างที่ริเซ่บอกไว้
น่าสนใจค่ะ
โอเคครับ เมื่อเข้าใจมุมมองของคนในทีมแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกลงไปที่ตัวรถ อาร์ ซี สิบหก กันเองบ้าง ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางเทคนิคที่สำคัญอะไรบ้าง เริ่มจากประเด็นร้อนแรงที่สุดก่อนเลย ปัญหาโซ่ขาด
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ต้องเคลียร์ สาเหตุหลักๆ ที่วิเคราะห์กันก็คือ การขี่ทับ curb สูงที่โค้ง หก นะคะ ในขณะที่รถเอียงมากๆเลย มันทำให้โซ่มันสะบัดจนหลุดออกมา
ครับ
ซึ่ง KTM ก็ไม่รอช้านะคะนำการ์ดโซ่หรือ chain guard ที่ปรับปรุงดีไซน์ใหม่ มาใช้ทันทีเลยในการทดสอบวันจันทร์
และคนที่ทำหน้าที่พิสูจน์ก็คือแบรดบินเดอร์นั่นเอง ที่จงใจขี่ทับ curb แบบโหดๆซ้ำๆเลย
ใช่ค่ะ ผลคือโซ่ไม่หลุด
โอ้โห ดูเหมือนเป็นการแก้ปัญหาเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่มันส่งผลมากแค่ไหนครับในความเป็นจริง
ส่งผลมหาศาลเลยค่ะ โดยเฉพาะในแง่ความมั่นใจของนักแข่งนะคะ แล้วก็เป็นการแก้ปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือ หรือ reliability โดยตรงเลย มีข้อมูลจาก Inside Motorcycles ชี้ว่าปัญหาแบบนี้มันลดทอนความน่าเชื่อถือลงไปเยอะเหมือนกัน
อืม
การแก้ไขได้ทันทีแบบนี้ก็น่าจะช่วยดึงเปอร์เซ็นต์ความน่าเชื่อถือกลับมาได้มากเลยค่ะ
แต่คำถามคือการทดสอบในวันเดียวแบบนี้ มันการันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังครับว่าปัญหานี้จะไม่กลับมาอีกในสนามอื่น ๆ ที่สภาพต่างกันออกไป
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือในทางเทคนิคเนี่ยถือว่าแก้ได้ตรงจุด แล้วก็ผ่านการทดสอบเบื้องต้นแล้วนะคะ แต่ว่าสนามแข่งจริงเนี่ยมันมีตัวแปรเยอะกว่าเสมอเลย ทั้งสภาพ track ที่ต่างกัน สไตล์การขี่หรืออาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไรก็ได้
ครับ
แต่สิ่งที่แน่ ๆ ก็คือ KTM แสดงให้เห็นว่าพวกเขาระบุปัญหาแล้วก็แก้ไขได้อย่างรวดเร็ว อันนี้คือสิ่งสำคัญค่ะ
เข้าใจครับ ทีนี้มาดูการพัฒนาในส่วนที่เป็นแกนหลักกันบ้าง พวกแชสซีกับ Swing Arm ที่บินเดอร์ได้ทดสอบไป
ใช่ค่ะ แม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันเป็นทางการนะคะว่าเป็นแชสซีสคาร์บอนไฟเบอร์หรือเปล่า แต่การที่บินเดอร์ทดสอบเฟรมและสวิงอาร์มที่แตกต่างกัน แล้วก็ให้ผลตอบรับเรื่องความเสถียรภาพที่ดีขึ้นเนี่ย มันก็สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาที่ KTM เดินหน้ามาตลอด
ครับ
โดยเฉพาะการนำวัสดุหรือโครงสร้างใหม่ๆ มาใช้เพื่อเพิ่มการยึดเกาะล้อหลัง แล้วก็ปรับปรุงการเข้าออกโค้ง ซึ่งเป็นจุดที่พวกเขาก็ยังพยายามไล่ตามคู่แข่งชั้นนำอยู่นะคะ
แล้วผลลัพธ์ที่บินเดอร์บอกว่ารถมีความเสถียรมากขึ้นในส่วนที่ต้องใช้ความเร็วสูง แล้วก็รู้สึกเบากว่าใช้แรงน้อยกว่าเนี่ย มันสำคัญยังไงครับในภาพรวมการแข่งขัน
สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าสนามแข่งสมัยใหม่หลาย ๆ แห่งเนี่ยมีโค้งความเร็วสูงที่ต้องการความมั่นคงของตัวรถมาก ๆ การที่รถนิ่งขึ้นมันก็ทำให้นักแข่งกล้าเปิดคันเร่งได้เร็วขึ้น นานขึ้น
โอ้ครับ
ส่วนความรู้สึกที่เบาลง อาจจะหมายถึงรถมันพลิกโค้งได้ง่ายขึ้น หรือว่าใช้แรงในการควบคุมน้อยลง ซึ่งอันเนี้ยส่งผลดีต่อการรักษารอบเวลาให้สม่ำเสมอตลอดการแข่งขันเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงท้ายๆเรส
ฟังดูดีมาก ๆ เลยครับ แต่แน่นอนว่าโลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ยังมีจุดที่ KTM ต้องกลับไปทำการบ้านหนักกันต่อไปใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ อย่างที่อโคสตาเขาชี้ให้เห็นนะคะว่า ยังมียังมีช่องว่างให้ปรับปรุงในโค้งเร็วบางโซน โดยเฉพาะช่วงเปลี่ยนจากโค้งช้าไปโค้งเร็ว หรือ transition นะคะ ที่รถอาจจะยังไม่นิ่งเท่าที่ควร
อืม
นอกจากนี้เวลาที่ทำได้ในการทดสอบ ซึ่งปกติแล้ว grip มันจะสูงกว่าวันแข่งจริงอยู่แล้ว ก็ยังต้องพิสูจน์กันต่อไปว่า จะถ่ายทอดมาเป็นความเร็วในรอบ qualify แล้วก็ใน race จริง ๆ ได้สม่ำเสมอแค่ไหน
บวกกับปัจจัยเรื่องความฟิตของนักแข่งอย่างบินยาเลสที่ยังไม่เต็มร้อยด้วย แล้วก็มีข้อกังวลจากสื่ออย่าง Corse di Moto เกี่ยวกับการจัดการพลังงานความร้อนของเครื่องยนต์ วี โฟร์ ในสภาพอากาศร้อนชื้น
ใช่ค่ะ อันนี้น่าห่วง
ซึ่งอาจจะเป็นความท้าทายใหญ่หลวงเลย ในสนาม Flyaway โซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กำลังจะมาถึง
ถูกต้องเลยค่ะ การทดสอบในยุโรปอาจจะยังจำลองความโหดของสภาพอากาศร้อนชื้นได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ นี่ก็เป็นอีกโจทย์ใหญ่ที่ KTM ต้องเตรียมรับมือค่ะ
มองไปข้างหน้าเนี่ย การทดสอบครั้งนี้มันจะส่งผลต่ออนาคตของพวกเขายังไงบ้างครับ ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว
ในระยะสั้นนะคะสำหรับสนาม Flyaways ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ผลลัพธ์จากการทดสอบน่าจะถูกนำไปปรับใช้ทันทีเลยค่ะ ทั้งแนวทางการ set up โค้งความเร็วสูงที่อคอสตาเจอ แล้วก็ชิ้นส่วนใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องความเสถียรที่บินเดอร์ยืนยัน
นั่นหมายความว่ามีโอกาสที่เราจะได้เห็น KTM ขึ้นไปลุ้นโพเดียมในสนามที่กำลังจะมาถึง อย่างโมเตกิ มันดาลิกา ฟิลิปไอซ์แลนด์ หรือเซปังบ่อยขึ้นไหมครับ เหมือนบินเดอร์จะแอบแย้มๆด้วยนะว่า อาจจะได้ลองอะไรบางอย่างที่ญี่ปุ่น
มีความเป็นไปได้สูงเลยค่ะ พวกเขาไม่ได้กลับจากมิซาโนด้วยมือเปล่านะ แต่มี solution ที่จับต้องได้แล้วก็ผ่านการทดสอบมาแล้ว ส่วนในระยะยาวนะคะ ข้อมูลทั้งหมดที่เก็บรวบรวมได้โดยเฉพาะจากเครื่องมือที่ยังไม่พร้อมสำหรับการแข่งขันอย่างที่ริเซ่บอก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเฟรม สวิงอาร์มหรืออื่นๆ เนี่ย จะถูกส่งต่อโดยตรงเลยค่ะ ไปยังทีมที่กำลังพัฒนาโปรเจกต์รถแข่งสำหรับปี สองพันยี่สิบหก
เป็นการตอกย้ำทิศทางเลยนะครับว่า KTM มุ่งมั่นกับการพัฒนา Chassis แล้วก็ Aerodynamics อย่างจริงจัง ซึ่งอาจจะรวมถึงการใช้คาร์บอนไฟเบอร์อย่างเต็มรูปแบบด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูเหมือนว่าเปโดร อคอสตาก็กำลังถูกวางตัวให้เป็นหัวหอกคนสำคัญในการขับเคลื่อนโปรเจกต์นี้เลย
ถูกต้องค่ะ KTM ประกาศชัดเจนแล้วว่าจะทุ่มสุดตัวสำหรับปี สองพันยี่สิบหก เพื่อสร้าง อาร์ ซี สิบหก ที่ดีที่สุดออกมา การทดสอบครั้งนี้เลยเปรียบเสมือนการวางอิฐก้อนสำคัญบนเส้นทางนั้นเลยค่ะ แล้วอาคอสตาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เขามีทั้งความเร็วแล้วก็วุฒิภาวะที่จะแบกรับความคาดหวังนั้นได้
สรุปได้ว่าสัญญาณสีส้มจากการทดสอบที่มิซาโนครั้งนี้ คือการที่ KTM สามารถพลิกสถานการณ์จากฝันร้ายให้กลายเป็นความหวังได้เลยนะครับ พวกเขาแก้ปัญหาเร่งด่วนได้ แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของรถที่จับต้องได้ แล้วก็ตอกย้ำศักยภาพของทีมงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลย
ใช่ค่ะ ถือเป็นความสำเร็จสำคัญเลยนะ ในการทดสอบครั้งสุดท้ายของปี ทั้งการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็การวางรากฐานสำหรับอนาคต เวลา พี วัน ของ Acosta แล้วก็feedback เชิงบวกจากบินเดอร์ เรื่องชิ้นส่วนใหม่เนี่ย คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนมากค่ะ
แต่ถึงจะมีสัญญาณบวกมากมายขนาดนี้นะครับ มันก็มีคำถามชวนให้ขบคิดต่อเหมือนกัน การทดสอบแค่วันเดียว แถมยังอยู่ในสภาพ track ที่ grip ดีเป็นพิเศษอีก มันจะเพียงพอที่จะยืนยันได้จริง ๆ หรือยังล่ะครับว่า KTM ได้ก้าวข้ามปัญหาทั้งหมดแล้ว และพร้อมที่จะต่อกรกับดูคาติ กับอพริเลียได้อย่างสม่ำเสมอในสนาม Flyaways ที่มีเงื่อนไขแตกต่างและก็ท้าทายกว่านี้มาก
นั่นคือคำถามล้านดอลลาร์เลยค่ะ แล้วก็อีกประเด็นที่น่าติดตามไม่แพ้กันเลยนะ คือความกดดันมหาศาลที่ต้องแบกรับความคาดหวังของทีม ของแฟนๆ หลังจากการทดสอบที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ มันจะส่งผลต่อนักบิดดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างเปโดร อคอสตายังไงบ้าง
อืม ใช่เลย
เมื่อต้องลงไปสู้ในสนามแข่งจริง ที่ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยเนี่ย อาจจะหมายถึงหายนะได้เลยนะคะ
จริงอย่างยิ่งเลยครับ ฤดูกาล MotoGP นี่มันยังคงเต็มไปด้วยความผันผวน คาดเดาไม่ได้เสมอเลย แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ สัญญาณสีส้มที่สว่างวาบขึ้นมาที่มิซาโน่ครั้งนี้ มันได้จุดประกายความหวังครั้งใหญ่เลยนะ แล้วก็ทำให้การแข่งขันในช่วงโค้งสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า นี้ น่าจับตามอง แล้วก็น่าตื่นเต้นขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียวครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Motosport AI ทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ